สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามา เบิ่ง อาการงัวสิออกลูกเด้อพี่น้องเด้อ งัวออกลูกมันสิเป็นอาการจั่งใดก็คอยติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ อาการงัวมันสิออกลูก มันจะเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเมือกก็เริ่มออกพี่น้อง สะโพกก็ลั่นลงมาย้อนลงมานมก็จังไข่เต็ม ไข่พี่น้องนมกับไข่ อวัยวะเพศบวมแห้งเด้อพี่น้องเด้อบวมแห้ง อวัยวะเพศบวมแห้ง น้ำเมือกก็ออก คาดว่ามื้อแลงพี่น้องสิออกมื้อแลง มื้อแลงออกแน่นอน เพราะว่ามัน สะโพกมันลั่นลงแห้งแล้วพี่น้อง จักหน่อยมันก็แสดงอาการเที่ยวลุกเที่ยวนอนเที่ยวลุกเที่ยวนอนแล้วก็สิเหี่ยวพี่น้อง มันก็สิเหี่ยวดูๆเหี่ยวดูแล้วเงื้องหางเหี่ยวเงื้องหางเหี่ยวแล้วก็เที่ยวนอนเที่ยวลุก มันสิแสดงอาการเพราะว่างัวมันสิออกลูกมันต้องเป็นแบบนี้ มันสิเจ็บท้อง ท้องก็โยดพี่น้องท้องโยดนมนมก็จาง นมตึงใหญ่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็บ่กินหญ้าเลยพี่น้องก็สิมีแต่ย่าง ย่างแล้วก็นอนเพราะว่ามันปวดท้องมันพี่น้อง นี่แหละสภาพมัน อาการเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้ออาการงัวสิออกลูก สะโพก เงาหางย้อนลงพี่น้องอวัยวะเพศก็บวมเต็มที่น้ำเมือก น้ำเมือกเริ่มออกแล้วพี่น้อง ผมคาดไว้ว่าบ่เกินสิบสองชั่วโมงพี่น้องออกต้องออก ออกภายในมื้อนี้ล่ะพี่น้อง พอเดี๋ยวมันกำลังแสดงอาการนิดนึง ช่วงบ่ายๆมา ก็สิอั่น น้ำเมือกก็สิออกหลายกว่านี้เด้อพี่น้องก็สิเที่ยวลุกเที่ยวนอนล่ะช่วงบ่ายๆช่วงนี้ก็ประมาณใกล้สิเที่ยงพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อรับชมเบิ่ง ไปพร้อมๆกันอาการงัวมันออกลูกมันแสดงอาการจั่งใด เดี๋ยวผมจะพาติดตามเบิ่ง ช่วงนี้ยังกินหญ้าดีอยู่พี่น้อง ยังเล็งหญ้าอยู่ ถ้ามันเจ็บท้องมันจะบ่กินหญ้าพี่น้องมันสิมีแต่ย่าง ย่างแล้วก็ไปนอน นอนลุกขึ้นแล้วก็ทำท่าเบ่งเหี่ยว ก็เหี่ยวออกนิดเดียวแล้วก็ ย่างพี่น้อง มันสิเป็นกระวนกระวายถ้ามันสิออกลูกเป็นกระวนกระวาย แต่ว่าช่วงนี้นั่น ยังกินหญ้าดีอยู่ ก็ยังบ่แสดงอาการ เจ็บท้องออกมาเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าสะโพกมันก็ลั่นเบิดแล้ว จิ้มมันก็บวมแล้วบวมเต็มที่แล้วพี่น้อง น้ำเมือกก็ย่อยแล้วพี่น้อง น้ำเมือกก็เริ่มย่อยแล้ว น้ำเมือกออก เต็มจิ้มแล้วพี่น้อง นมก็ตึงแล้ว นี่แหละพี่น้องสังเกตโลดเวลามันสิออกลูกมันสิบวมบวมบวมสิอวัยวะเพศมัน เต็มที่แล้วพี่น้องนี่ ถือว่าแสดงอาการแล้ว อาการจะออกลูกเด้อพี่น้องเด้องัวอาการจะออกลูกเป็นจังซี่สำหรับคนมือใหม่ๆถ้าเฮาสังเกตงัว เบิ่งแบบใด นี่แหละครับแต่ว่า ต้องรอไปอีกเวลาอีก ใช้เวลาอยู่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มัน สงสงสัยยันออกกลางคืนอยู่พี่น้อง ยันไปกลางคืนรอบดึกพุ่นละ เพราะว่าตอนเช้ามันก็เพิ่งแสดงอาการ น้ำเมือกออกแล้วก็สะโพกลานยางแห้งแล้วก็นมตึง ก็ยังกินหญ้าพี่น้อง หันบ่กินหญ้ามีแต่ยางแหละแม่นละพี่น้องเริ่มปวดท้องแล้ว แล้วจะค่อยไปเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเด้อจะพาเบิ่ง สำหรับคนมือใหม่ๆ ใกล้แล้วพี่น้อง พอมันนอนแล้ว เจ้าน้อยก็นอนนอนนอนแล้วก็ลุกได้พี่น้องพอมันมันมันถึงตอนนี้มันเจ็บท้องแล้วนี่ ตอนเช้านี่มันยังอัน ยังบ่แสดงอาการแห้ง ช่วงนี้มามันก็ มาสองสามชั่วโมงแล้วพี่น้อง ก็เริ่มนอนแล้วพี่น้อง นี่แหละให้สังเกตเบิ่งถ้ามันสิออกลูกมันสินอน นอนแล้วบัดนี้ลุกได้พี่น้องเจ้าน้อยก็ลุกได้บัด พอมันเจ็บท้องมัน ก็เที่ยวนอนเที่ยวลุกอยู่พุ่นพุ่นละพี่น้อง ดนเจ้าน้อยพุ่นถุงน้ำคำมันก็สิออกมามันก็สิมาแตก หลังจากถุงน้ำคำแตกแล้วมันยังสิ ลูกมันยังสิโผล่ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ อาการงัวออกลูกมันมันเป็นอาการจังซี่ สำหรับคนมือใหม่ ยังบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเข้าใจท่านเห็นงัว เฮาเป็นอาการแบบนี้แล้วเฮางัวเฮามีลูกนั่นมีท้องนั่น ถ้ามันแสดงอาการจังซี่ก็แปลว่ามัน สิออกลูกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างัวผมมันเป็นงัวปล่อยผมบ่ได้ผูกไว้ ปล่อยมันก็ย่างบางทีเขาในป่าเด้อพี่น้องเขาไปซ่อนอยู่ในป่าพุ่น เพราะว่างูมันเป็นงัวลามเป็นงัวปล่อยก็ปล่อยตามธรรมชาติมันเลย ถ้าเวลามันออกมันออกบ่ได้เขาจังซอยมัน ช่วงนี้มันยังเก็บท้องอยู่พี่น้องมันได้ออกง่ายดอก อีกเป็นชั่วโมงพุ่นน่ะจังสิออก ต้องคอยติดตามรับชมนำกันนะครับเด้อ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสาเหตุที่ว่างัวสิคลอดมันเป็นหยังจังให้แยกคอก เพราะว่าถ้ามันกำลังสิคลอดหมู่สิมาหุ่มแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวอย่างผมเทียบตัวอย่างให้เบิ่งนี่ ถ้าเฮาบ่แยกคอกออกจากกันนะถ้ายังคืนนะอยู่ในคอกนั่น หมู่สิมาหุ่มแบบนี้โลดแล้วก็สิมาเหยียบลูกน้อยเด้พี่น้อง ลูกน้อยกำลังสิออกหมู่มาหุ่มมาหุ่มเบิ่งนั่นล่ะมันก็สัตว์เนาะมันบ่รู้จักหยังก็สิมาเหยียบ มาเหยียบลูกก็ตายล่ะ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้างัวมันสิคลอดลูกต้องให้แยกออกไปอยู่ผู้เดียว ถ้าเป็นยามกลางคืนน่ะ ถ้ายามกลางเว็นน่ะมีคนเฝ้าอยู่จังซี่ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อของผมผมเฝ้าตลอดผมบ่ได้หนีห่างมันนี่ บ่เป็นหยัง ถ้ามันออกมาผมก็ไล่งัวซุ่มนั่นหนีผมก็ดึงออกมันก็บ่เป็นหยัง ก็สำหรับผู้ที่บ่เข้าใจ ถ้ากลางคืนน่ะให้แยกออกไปไว้เพราะมัน เพราะว่างัวปล่อยถ้าเป็นงัวผูกมันบ่ได้ยากหรอกมันแยกกันในตัวอยู่แล้วล่ะ อันนี้งัวปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ออกง่ายดอกมันเพิ่งอันเจ็บท้องซื่อๆเที่ยวลูกเที่ยวนอนอยู่นี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันยังออก จังค่อยเบิ่งนำกัน เพราะว่าน้ำค่ำมันยังบ่ออกพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพียงแต่น้ำย่อยออกซื่อๆน้ำค่ำมันได้ออก ถุงน้ำค่ำแตกพุ่นพี่น้องมันยังออก ถุงน้ำค่ำแตกแล้วแตกแล้วนะบ่เกินชั่วโมงมันก็ออกพี่น้อง ถ้ามันเกินชั่วโมงก็ต้องจก จกหางัวหน่อยเด้อพี่น้อง มึงลี้อยู่ไสดึงออกมาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันบ่เห็นถ้ามันน้ำค่ำแตกอันนี้มัน เจ็บท้องซื่อๆพี่น้องมันแสดงอาการเจ็บท้อง มันบ่ได้ออกง่ายๆดอกมันออกลูกมันว่าสิออกดูเด้อพี่น้อง เที่ยวลูกเที่ยวนอนอยู่นี่เป็นชั่วโมงพุ่นสองชั่วโมงพุ่นทั้งโตนั่น รอถุงน้ำค่ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเหี่ยวดู เขาเดี๋ยวก็เหี่ยวเขาเดี๋ยวก็เหี่ยว มันเจ็บท้อง มันปวดท้องพี่น้องปวดท้องมันก็ส่วนเบ่งเนาะ ส่วนเบ่งเขาเดี๋ยวก็เบ่งเบ่งก็เหี่ยวออกมา เป็นกระวนกระวายได้พี่น้อง บ่ค่อยอยู่ดีเด้ เที่ยวลุกเที่ยวนอนเที่ยวเหี่ยวพี่น้อง นี่ล่ะมันทรมานช่วงมันสิออกใหม่ๆนี่ เฮาก็รีตวนมันอยู่ มันทรมานกระวนกระวาย มันออกออกแล้วก็ก็ง่ายดอกพี่น้องออกแล้วก็ ง่ายดอก ช่วงนี้ก็นี่แหละ เหี่ยวพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เที่ยวเหี่ยว เที่ยวเหี่ยวแต่ว่ามันเป็นน้ำค่ำมันแม่นพี่น้องน้ำเหี่ยว แต่ว่าเราก็เลยสังเกตได้ระวัง บางเที่ยน้ำค่ำมันแตกโดยที่ พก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 น้ำค่ำบ่ออกมาข้างนอกแตกข้างในน่ะอันตรายเด้พี่น้อง เป็นน้ำเหี่ยวพี่น้อง กระวนกระวาย นอนลงนอนลงนอนลง นี่แหละพี่น้องถ้าถ้ามันสิออกลูกมันสิแสดงอาการจั่งซี้ล่ะ บ่ได้อยู่หม้องเก่าเด้พี่น้อง เพราะว่างัวผมงัวปล่อยผมบ่ได้ผูกไว้ย้ายหม้องพี่น้อง จักหน่อยก็ไปอีกแล้วนี่เห็นบ่นี่ไปอีกแล้ว ปวดท้องยามใดมันก็อยากแล่นเนาะมันก็อยากไปก็ไปก็คือสิเซาปวดอยู่เรื่อยนี่ ไปฮอดห่มน่ะก็ไปนอนลง นอนลงก็ลุกขึ้นอีกก็ไปห่มใหม่อีกพี่น้อง ส่วนอันสิออกได้มันก็สิเป็น หลายๆห่มอยู่เด้พี่น้อง นี่ลักษณะงัวมันออกลูกอาการออกสิออกลูกพี่น้อง แต่ว่าถุงน้ำคร่ำยังบ่เห็นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้หมอเก็บท้อง เก็บท้องอย่างแรงพี่น้อง ก็ดีอย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นแม่มันมันเคยออกลูกมาหลายตัวแล้ว ก็เฮาก็ซ่อมเบิ่งพี่น้องอย่าอย่าห่าง ถ้างัวเฮามันเป็นลักษณะนี้เฮาอย่าห่างมันเด้อพี่น้องเด้อเฝ้ามันเบิ่ง เฝ้าตลอด เฮาอย่าปากอย่าปล่อยให้มันอยู่ผู้เดียว คันปล่อยอยู่ผู้เดียวเวลามันออกมาถ้ามันออกผิดท่าเด้อพี่น้องเด้อออกผิดท่ามันก็สิยาก มันมันออกผิดท่างัวน้อยมันนั่นบ่ออกเด้พี่น้องถ้ามันผิดท่าเฮาก็ต้องซ่อมเบิ่งเฝ้าเบิ่ง เฝ้าเบิ่งจนว่ามันออกพุ่นล่ะพี่น้องออกแล้วพุ่นล่ะจัง ปาได้ช่วงนี้เฮาก็เฝ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ นอนแล้วพี่น้อง มันเป็นจั่งใดตัวนี้ หรือว่าน้ำคร่ำมันแตกหรือบ่ บ่นะแต่เก่ามันก็ต้องออกมาข้างนอกน้ำมันต้องดำๆพี่น้องน้ำคร่ำมันบ่เป็นน้ำขาวๆดอก ถ้าเป็นน้ำคร่ำมันสิเป็นสีดำ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยออกแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงออกอัน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงมันออกอันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันออกแล้วเพิ่งออกแล้วเมื่อกี้นี่ล่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายช่วงออกให้เบิ่ง เพราะว่าผมถ่ายงวดก่อนผมไปดึงออกอัน ไปลงคลิปนั่น ติดเหลืองพี่น้อง ก็เลย คลิปนี้ เลยบ่ถ่ายตอนดึงออก ออกง่ายอยู่พี่น้องตัวนี้มันเพราะมันเป็นแม่เก่าออกง่ายอยู่ ออกง่ายออกสบายอยู่พี่น้อง ได้สีแดงก็ยังบ่ฮู้จักเพศดอกจะเป็นเพศผู้เพศเมีย เดี๋ยวให้แม่มันเลียซะก่อนยังค่อยเบิ่งทีหลัง นี่พี่น้อง ถุงน้ำคร่ำมันแตกออกแล้วล่ะแต่ว่ามันนั่นบ่บ่เหี่ยวออกเบิด นี่เขาเอิ้นถุงน้ำคร่ำพี่น้องนี่ถุงน้ำคร่ำมัน ถุงน้ำคร่ำแตกออกมาแล้วก็มันก็สิออกมาต้องเป็นสีดำน้ำคร่ำสีดำ อันนี้มันออกมาแล้วพี่น้อง สีแดง สิเป็นงัวแม่ล่ะพี่น้องมันน้อยๆไหม เพราะว่าเนี่ยมึงโตมันบ่ใหญ่ปานใด ถ้าเป็นงัวเถิกมันสิใหญ่อันนี้เป็นงัวแม่ เพราะว่าแม่นี่ผมผมสมอันงัวอันงัวอัน สมจริงพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นสมเทียมสองเที่ยบ่ติดโอ้ยเถิกพี่น้อง <laughs> มาเป็นงัวแม่บ่แม่นเป็นงัวเถิก พอมันพออันอันเลือดบ่ถึงพี่น้อง เป็นเป็นงัวในหมู่บ้านนั่นน่ะเพิ่นก็สมพอดีอยู่แต่มันออกมาเพิ่นโดด เพราะว่างัวตัวนี้มีปัญหาจักหน่อยมันสมเทียมบ่ติดสองเที่ยผมก็เลย สมพอก็บ่ได้บ่แม่นพอเลือดบ่ร้อยเลือดบ่ถึงพี่น้อง ลูกก็เลยบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าสีได้อยู่ ก็สิแข็งแรงดอกพี่น้อง แข็งแรงอยู่ดอก เป็นงัวเถิกพี่น้องงัวเถิก ออกปลอดภัยดีพี่น้องปลอดภัยอยู่เพราะว่ามันเป็นงัวอัน งัวแม่เก่าพี่น้องมันออกลูกมา ได้ลูกสองสามตัวแล้วพี่น้อง นะเพิ่งออกมาใหม่ก็สิลุกแล้วพี่น้องนี่ ถ้ามันเป็นงัวแม่เก่านั่นก็บ่บ่ค่อยได้อันยากดอก มันสำคัญงัวแม่สาวงัวแม่ใหม่นั่นพี่น้องยังออกลูกบ่เป็นนะ มันก็อยาก ก็ยากยากแน่ กับงัวผมตัวนี้มันเพศใหญ่ งัวเพศใหญ่นี่ออกลูกง่ายเด้พี่น้อง งัวเพศใหญ่บ่คือเพศน้อยๆพวกเพศน้อยๆนั่นออกลูกยาก นะพี่น้องเตรียมลูกละ ถ้ามันแข็งออกมามันก็สิลุกหากินนมได้พี่น้องถ้ามันถ้างัวมันสมบูรณ์ ถ้าบ่สมบูรณ์ออกมาเนี่ยนอนอยู่หั่นจนเฮาได้ไป รีดนมมาให้กินพุ่นล่ะ อันนี้บ่โดนพี่น้องนี่ เพราะว่ามันแข็งอยู่แหม เพิ่งออกเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวก็จักหน่อยมันก็ลุกกินนมได้ คันกินนมได้ก็สบายพี่น้องคันกินนมได้นี่สบายเลย ช่วงมันยังบ่กินนมเราก็ต้องเบิ่งก่อน ถ้ามันกินนมบ่ได้เราก็รีด รีดน้ำนมมากรอกมันเพราะว่าน้ำนมที่แรกมันเป็นน้ำนมเหลืองพี่น้อง เขาเรียกว่าน้ำนมภูมิภูมิภูมิกันโรคภูมิต้านทานโรคนมเหลืองๆนั่น คือกันกับคนน่ะพี่น้อง เขาไปออกอยู่โรงพยาบาลหมอก็ต้องให้ได้กินให้กินนมมันนั่นล่ะซะก่อน นมใหม่ๆนมเหลืองๆน่ะ สัตว์ก็คือกันกับคน สำหรับคลิป งัวออกลูกงัวอาการงัวออกลูกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ